นี่แหละครับทุกคนความสุขของนายพรานนะครับ ได้ทานข้าวกับครอบครัว ทานข้าวกับคนที่เรารักนะครับ มันจะมีความสุขเหลือเกินนะครับ ทุกคน ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับ ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทานข้าวกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องนะครับ คือมันอิ่มใจอะครับ อยากให้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ได้อยู่กับทุกๆครอบครัวเลยนะครับ ทานข้าวไปพูดคุยกันไป หยอกล้อกันไป นี่แหละครับ ความสุขของนายพราน สำหรับคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กลับไปทานข้าวกับพ่อกับแม่นะครับนายพรานแนะนำเลยนะครับ รีบกลับไปเถอะครับ ท่านอยู่กับเราไม่นานนะครับ ทำดีกับพ่อกับแม่ในยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ ฝากไปด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างน่ากินไหมเมนูตำทะเลนะครับยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีที่ไหนกินข้าวอร่อยเท่ากินข้าวที่บ้านเรานะครับโอเคไปพี่เปรี้ยวปิดคลิปให้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเคครับนี่ซ้อมหลายรอบเนี่ยกว่าจะได้ประโยคนี้ <laughs> โอเคครับฝากกันด้วยบ๊ายบาย